สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Ksspeed นะคะ เรารถ เอ็ม จี ห้า สีเหลืองนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปมีสลูปนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คันนี้เป็นคุณกุญแจ keyless นะคะ แค่แค่กดตรงนี้แล้วก็เปิดเลยนะคะ นี่เป็นปุ่มโอสตาร์ทนะคะ พวงมาลัยสีดำนะคะ มีปุ่มกดด้านข้างนะคะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ มีรอบคันด้วยนะคะ นี่นะคะ คันมีจอ touch screen นะคะ มีเกียร์ออโต้ด้วยค่ะ ไปดูสรุปกันเลยค่ะ ต้องกดเปิดตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ เย้ ใครอยากมาซื้อรถที่นี่นะคะ มาที่ Ksspeed ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย